หมู่ที่3บ้านหนองพญา การทำบุญนี้ก็ ถือว่าเป็นการ รักษา
เอาเมื่อกี้อันนี้
ธรรมเนียม ขนบประเพณี
เอากระเป๋าบ้านเดียว
อันดีงามให้คงอยู่สืบต่อไป
เอานี่เลยเอาเทเลยแต่
ที่สังเกต ที่มาทำบุญ ที่วัด ที่มาทำที่วัด แหลงหรือวัดแหลงนี้ ก็มามี หมู่ที่1หมู่ที่2หมู่ที่3หมู่ที่5และหมู่ที่4นาตาฝัน ทั้ง5หมู่นี้ ที่สังเกต หมู่ที่รักษาขนบธรรมเนียม ประเพณีวัฒนธรรม มากที่สุดคือหมู่ที่3ที่รักษาไง ไม่ว่าวันตรุษ วันศาสตร์วันสงกรานต์ แม้จะตรุษไทย ตรุษจีน ศาสตร์ไทยศาสตร์จีน หมู่บ้านหนองพญานี้หรือหมู่ที่3นี้ก็ส่วนมาก จะนำอาหารหวานคาวเกลียบขนมอะไรพวกนี้แม้ศาสตร์ขนมจ้างอะไรพวกนี้ ก็มีที่หมู่ที่3นั่นเองที่สังเกต หมู่อื่นก็ไม่มี จะทำยังไงให้สืบต่อไปถึงลูกหลานนี่สินี่สำคัญ ที่มาวันนี้ก็สังเกต รุ่น เราก็รุ่นย่า รุ่นยายทั้งนั้น แล้วทำไงจะให้ลูกหลาน สืบทอดต่อไปล่ะ อันนี้ก็เป็นภาระของผู้นำมาแล้วผู้นำหมู่บ้าน จะทำยังไงปลูกฝัง ให้เยาวชนรุ่นหลัง เรามีลูกมีหลานก็พยายาม เราทำบุญ ประเพณีเนี้ย ก็ ชักชวนมาด้วย แม้เขาจะเล่นเอ็ดบ้างเราก็อย่าไปรำคาญ ถ้าเราไม่ปลูกฝังวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามนี้ไว้ รุ่นหลังต่อไป ก็ไม่รู้จักแล้ว เราจะพึ่ง อ้าวเช่นไม่ได้เรียนโรงเรียน โรงเรียนก็ครูอะไรพวกนี้ก็ ส่วนมากมาจาก ต่างถิ่นทางนั้น เขาจะรู้จักวัฒนธรรมประเพณีบ้านเราได้ยังไง ฉะนั้นเราก็ต้อง อยากให้ลูกหลานเราเป็นอย่างไร เราก็ต้องปลูกฝัง อันนี้ละ ให้ลูกหลานเรามาร่วม กิจกรรม ได้เห็น การได้เห็นบ่อยๆเนี่ย มันเกิด ความจำ คือทำบ่อยๆมันจะเกิดความเคยชิน ความเคยชินนั้นมันจะติดเป็นนิสัย นิสัยนั้นหลอมมาจะเป็นอุปนิสัย ฉะนั้น การที่จะรักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ให้คง ยืน สืบต่อไปนั้น จะเป็นที่ต้อง ปลูกฝัง รุ่นหลังรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลน ให้สืบประเพณี หมู่ที่สามนี้ก็ถือว่ามีวัฒนธรรมเข้มแข็งอะไรพวกนี้ เพราะเป็นหมู่บ้านที่ มีทั้ง คือศาสตร์จีน ศาสตร์ไทย อันนี้ศาสตร์จีนก็มีศาลเจ้าอะไรพวกนี้ศาสตร์ไทยก็มี คือต่างๆอะไรพวกนี้ที่เข้มแข็งมากฉะนั้นก็ ผู้ใหญ่ได้หมู่สามได้ผู้ใหญ่เป็นผู้นำก็สิ่งที่น่าอนุโมทนาที่พอรักษาวัฒนธรรมประเพณีไว้ได้ ฉะนั้นการกระทำอย่างนี้เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาวันนี้ก็ มาร่วมทำบุญข้าวหลามกัน มีพี่น้องหมู่อื่นมาด้วย ฉะนั้นก็เราก็สมัครถือว่าเป็นผู้สืบสานประเพณีและก็ความสมัครสมานความสามัคคีกลมเกลียว ในพี่น้องประชาชน อ่างทินรุ่นตำบลนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา จึงขออนุโมทนาแก่ท่านทั้งหลาย ที่ได้ร่วมทำบุญ ขึ้น คือทำบุญเข้าไม้แต่เข้าไม้ไม่มีก็ทำบุญข้าวหลามก็แล้วกัน อันนี้ก็ขออนุโมทนาแก่ท่านทั้งหลาย จงมีสุขภาพกาย สุขภาพ จิตดีและมีความร่มเย็นในร่มเงาของพระพุทธศาสนา และมีความปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยคุณธรรมและไส ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบความสำเร็จตามที่ท่านปรารถนาทุกประการเทอญ
โลโลครับใครที่ได้ซองนะฮะเดี๋ยวเอาซองมาถวายพระเลยครับ ครับเอาซองมาถวายพระกันเลยครับ เดี๋ยวพร้อมกันก่อนนะครับ
สองพอดี ครบไหม ถวายเลยครับ
เดี๋ยวเอาถวายพ่อไหม เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ถวายพระอาจารย์ก่อนนะครับ ครับต่อจากนี้ไปก็ตั้งนะโมพร้อมกันอีกครั้งนะครับได้กรวดน้ำให้แก่ผู้ที่ล่วงลับนะครับแล้วก็รับพรเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนิมนต์ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาหรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุ สัพเพปุเรตุสังกัปปา จันโท ปันนะระโส ยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต
ภวัตวันตรายโย สุขี ที อายุโก ภวสาปิ ติโย วิ วัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที อายุโก ภวสาปิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี
ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง เต อัตถราธาสุขิตาวิรุณหา บุตธสาสเนอโร คาสุขิตาโหทัสสะสะเพ หิยาติปิเต อัตถราธา สุขิตา วิรุณหา พุทธศาสเนอโร คา สุขิตาโหทัสสะสะเพ หิยาติปิเต อัตถราธา สุขิตา วิรุณหาพุทธศาสเนอโร คา สุขิตาโหทัสสะสะเพ หิยาติปิ
สัพพพุทธา
นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเว นะจตุราสีติสหัสสธรรม ขันธานุภาเว นะปิตกาตยานุภาเว นะชินสาวกานุภาเว นะสัพเพ เตโร คาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพเต อุปัฏฐวาสัพเพ เต ทุนนิมิตตาสัพเพ เต อวมังคาราวินัสสันตุอายุวัฏโก ธนวัฒโกสิริวัฒโก ยสวัฒโก ภรวัฒโก วันนวัฒโก สุขวัฒโกโหตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเว ราโสกาสันตุจุปัฏฐวา อเนกา อันตรายาภิวินาศสันตุจะเตชะสาชัยเส ทิธนังราภังโส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภ คังวุฒเทียจยัตวาสตวัสสาจะอายุจะเทวเส เทววันตุเต ภวตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส ทิ ภวันตุเต
ครับกราบพระรัตนตรัยลาพระสงฆ์กันอีกครั้งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับพิธีการทำบุญข้าวใหม่เดือน3เผาข้าวหลามหนองพญาก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยว พอทานข้าวหน่อย
ขอเชิญรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ รวม รับประทานอาหารร่วมกันนะครับ หนึ่งสอง ตั้งวงกินข้าวกันนะฮะ ขอตัวช่วยหนึ่งท่านครับผมเป็นผู้ช่วยก็ได้ มาช่วยกดเครื่องคิดเลขหน่อยฮะ มาช่วยกดเครื่องคิดเลขหน่อยเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าให้กดตามไหน เอาสดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวจะ ประกาศยอดบุญที่ทุกท่านได้รวมทำกันมานะครับ กับงานบุญข้าวหลามบ้านหนองพญาของเรานะ ก็ยังไม่ได้บวช เข้าใจไหม ยอดที่หนึ่งนะครับเป็นยอดบริจาคนะครับในโรงครัว เงินตอนนี้จะทำกับคุณครูสะอิงนะครับครูสะอิงจะเป็นคนรวบรวมนะครับแล้วก็จดรายชื่อนะครับได้ยอดทั้งสิ้น 10,200 บาทนะครับปัจจัยตัวนี้นะครับเราเอา ไปใช้ในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นจัดสถานที่ทำอาหารนะครับน้ำดื่มนะฮะ เวที เต้นเครื่องเสียงนะครับเรารวมทั้งปัจจัยใส่ซองถวายพระนะครับ10,200 บาทนะครับ ใช้จ่ายถวายซองพระคุณเจ้ารวมทั้งสามเณรนะครับ 3,200 บาท ครับผมลบ 3,200 บาท นะครับ แล้วก็ เมื่อคืนนะครับเรามีกลุ่มบัตรกลุ่มรักสุขภาพและนันทนาคาร ชื่ออะไร
เดี๋ยวกินก่อนเนี่ย
กลุ่มบาตโลกบายกอกลิงนะครับผ่านการประสานงานของผู้ใหญ่มาลัยนะครับเราก็นำเงินกองกลางนะครับ 1,000 บาทมอบเป็นเงินสนับสนุนนะครับให้กับกลุ่มบาตโลกนะครับ ลบ 1,000 บาทนะครับ จากนั้นนะครับ ค่าอาหารโรงครัว 10,099 บาท ลบครับ ไม่เป็นไรไม่พอติดลบไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีเงินจากบริษัทอีกนะครับยังไม่ได้ให้บวกไปนะครับ ลบไปยังครับ ลบไปเลยให้กินลบไปเลยได้ลบไปเลยนะ10,099 บาท นะฮะ ถูกไหมฮะ ถูกไหม เครื่องคิดเลขงง ว่าเดี๋ยวผมคิดเองมา เอาไหมนะ ทำไมไม่เห็นงง 10,200ยอดทำบุญในครัวนะครับ ปึ๊บ ใส่ซองถวายพระ 3,200 นะครับ เหลือ 7,000 แล้วโอ้โหคิดเร็วกว่าเครื่องคิดเลขอีกสนับสนุนกลุ่มบาสโลกบางวักลิงสายงานประสานงานผู้ใหญ่มาลัยมัชฌิมานะครับ ลดอีก 1,000 นะครับ แล้วก็ แหม ค่าลงครัว 10,099 บาท ถูกแล้วนะครับแล้วก็ยังจะมีค่าเต้น 1,600 บาท ค่าเครื่องเสียง นะครับ กี่วันเนี่ยเราทำมากี่วัน <laughs> ครึ่งเดือนตอนที่บอกว่าต้องแจก 3,000 ติดไฟอีกของรวมอีก 1,000 เป็น 4,000 นะครับ ต้องไปเลี้ยงแขกเลยนะแขกช่วยเยอะ แบ่งลูกน้องเลยนะ ลบ 4,000 นะ โอ้โห ตอนนี้ลบไปแล้วนะครับ 9,699 นะครับแต่อย่างดีครับเราได้รับการสนับสนุนจากบริษัท ARTC อีก 5,000 บาทนะครับ บริษัทอูเบะเคมีคอลนะครับยังไม่ได้ยืนยันตัวเงินมานะฮะแต่ทำหนังสือขอบคุณไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวโทรเช็คเลยนะครับว่าจำนวนเท่าไหร่ นะฮะ เดี๋ยวขอโทษครับผมหน่อย
เอาเลย